แต่
มาอยู่อะไรตรงกูเนี่ย
เฮ้ยทำไมแล้ว
นะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมผมไอ้อยากเย็น Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft
ทีวีไม่ใช่หรือ
เออทีวีก็ทีวีอ่ะผมทางนี้นะจองไว้ก่อน
map อะไรไม่รู้นะครับเป็น
เรา เราอยู่ใน
map
map อะไรก็ไม่รู้นะคุณต้นหอมเขาโหลดมา
ดูป้ายดูป้ายภาษาจีน
โอ้ยชิงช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 งผมอ่านออกไปคุณต้นหอม อ้าวของผมไม่มีรถรางอ่ะ
ก็มีกล่องหนึ่งมันมี64อันหยิบแล้วมันจะเหลือ1อัน
เออ
โอเค
ดี
ผมไปทางนี้อ่ะเอาไปทางนั้นเลย ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ
อ้าตายปาก โอ้โอ้โอ้
โอ๊ยเดิน อุ๊ยอุ๊ย
มาทางเดียวกันนี่หว่า
อ่ะ
อุ้ยของ
เหรอ ไหนผมไม่เห็นคุณไอซ์เลย
อุ้ย
ว้าวอุ้ยอะไรเนี่ย
เหมือนมันจะให้ฆ่ากันนะคุณ
ใช่ผมมีลางสังหรณ์อย่างนั้นเหมือนกัน
ดูแล้วผมว่านี่น่าจะใช่โอ้โห
โอ้ยดูเกาะดูเกาะ
โอ้โหขอบคุณมากนะมีธนูแต่ไม่มีลูกให้นะ โอ้พระคุณอย่างสูง
ผมได้หยิบยามาหมดเลย
ขอบคุณเนี่ยขอบคุณผู้ที่สร้าง แบบนี้มากๆนะฮะ มีเกาะเอ้ยมีธนูแต่ไม่มี ลูกธนู
ว่าจะฆ่ากัน
ขอพระคุณขอพระคุณ ขอขอบพระคุณผู้
อยาก อยากจะขอบประสุดอยากจะขอบคุณภาษาอีสาน
นะ
ภาษาอินเดียก็ได้
อ้าวแล้วทางไปต่ออ่ะ เอาตรงนี้ ของคุณมีทางไปต่อไหมผมมีนะ
ไม่มีครับ
คุณมีลูกธนูไหมของคุณอะ
ไม่มีเหมือนกัน
โอ้นะ ขอขอบเนรคุณ
โอ้มันมืดมากอะไรวะเนี่ย เอาเขื่อมาอีกทางนะครับ ผมว่ามันเป็นสนามให้ฆ่ากันน่ะเนี่ย คุณไอ้ลองนั่งมาดิมันเหมือนสนามไหม
กำลังนั่งไปครับ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยวแบบนี้นี่มันเกิดบั๊กขึ้นนะครับคุณต้นหอมดูสิ โอ้
อ๋อใช่
โหถ้าเสียงนี่ แหลกขนาดก็ขออภัยอู้ดูสิ
อืม
โอ้ยมันค่อนข้างแหลกนะ ก็ต้องขออภัย
แต่มัน generate นะ เดี๋ยวของเลือกผมลื่นปื๊ดเลยอาหารนี่เต็มตัว โอ้ชัดเลยคุณไอซ์โอ้
สนามฆ่ากันเหรอ
ใช่
เออเหมือนตูจะมาชมรอบๆนั่นแหละ
อะคุณไอซ์ไปทางนั้นได้ไงอ่ะ
มันมีอยู่ทางเดียวอะ
อ๋อสงสัยของผมเป็นฝั่งใกล้ของคุณเป็นฝั่งไกล
เออ
โอ้มีน้ำด้วย
ฟักยูเซว่าได้ อู้ เรามาเจอวัดเส้าหลินนะ
พร้อมหรือยังครับผมจะเดินออกตามหาแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นขอขึ้นน้ำก่อน
อืม โหมันใหญ่นะเนี่ย สนามใหญ่มากเลย
แบบมันใหญ่มากโอ้โห
กำแพง
นี่มันที่ฝึกทหารมากเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหผมเห็น
ขออนุญาตทุบใยได้ไหม
ไม่ได้อย่าครับ
อ๋อแล้วจะไปไงวะเนี่ย
นี่ผมน่าจะเห็นเขตคุณไอซ์นะครับผม อยู่ระหว่างกลาง
อ้าวหีบโอ้ยธนูพิษ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
ผมเก็บ ติดใหญ่โอ๊ย ผมอยู่ระหว่างกลางครับตอนนี้หาสามของอยู่
อุ้ยธนูพิษนี่คือธนูพิษ
มึงน่าจะเลือกธนูกูได้ขนมปังมา20 อันเนี่ยโคตรคุ้มเลย
เฮ้ย เอ้ยคุณตาม
จะเข้า
dropper มันจะมีของให้นะ
อ้าวเพิ่งรู้
เมื่อกี้ที่เนอะผมบอกธนูพิษธนูพิษอะผมได้จาก dropper ด้วยนะ
อืม ผมเก็บ
เอ้ยนี่ไง dropper แอบ
เป็นของไม่จำเป็น
dropper
ไหนบอกมีของกูเปิดทุกอันไม่มีสักอัน
บางอันยังไม่มีนะ
บางอันกูสแกนทุกอันเลยเนี่ย มีเป็นร้อย
อ๋อมันต้องเป็นสำหรับอันที่มีสวิตช์ให้กดครับ อุ้ยฝั่งนู้นน่าจะมี
มาบวกกันเลย
เออใช่เรามาบวกไม่ใช่มาฟาร์มของ เอ้ยตรงนี้น่าจะมี ใช่ด้วย
เจอรัวๆเลย
คุณเหรอ
มึงอะ
อ้าว
กูไม่เจออะไรเลยตอนเนี้ย
เนี่ยคุณตามป้อมที่มันเป็นแบบนั้นน่ะมันจะมีของ
กูเปิดตรงรถถังไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มี
นะ เก็บในหีบบ้างก็ได้นะหีบก็มี อุ้ยเตียงก็มี
มึงมีทุกอย่างเลย กูไม่เจออะไรเลย
โอ้ย
ขอ เนรคุณ ของผมระหว่างกลางมันมีบันไดให้ปีนขึ้นด้วยของมันมีไว้หรออุ้ย โอ้โหสวยงาม
ไม่เจอเลยเลยนะ
ดาบอันเข้าขี้มด
ดาบแหละ
ดาบเพชร
โอ้โห
มันเป็นบล็อกต่อเฉย
อ้าว
นอกสนามอ่ะนอกสนามอ่ะมันมีอยู่เป็นดาบเพชรอันใหญ่ๆ
โอ้โห
คุณให้เปิดเจอของผมไม่เปิดแล้วมันว่างเปล่า
ผมเจอเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอะคุณ
สิ่งที่ให้คือความโหดนั่นแหละดาบนั่นแหละที่ผมบอก
อ๋อ
เนี่ยใกล้ๆเลยนะ
อุ้ยคุณอยู่ตรงนั้นแสดงว่า
อ๋อคุณผมรู้แล้วทำไมผมหาไม่เจอผมอยู่เขตของผมเนี่ยผมไม่ได้ไปเขตกลาง มาแล้วผมเห็นได้แล้ว มาประชากัน
นี่ไงของตรงนี้ก็มี อ้าว หลุมดักควายนี่ว่ะ
อะไรครับคุณไอซ์
โอ้ยเฮีย หลุมดักควายว่ะ ขออนุญาตนะ โอ้โหหลุมดักควายจะจัด
ใช่ดักควายอย่างคุณ
ไปเขาหีบ มีอะไรอยู่
หีบมีอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คุณไอซ์กำลังมีความตายมาหา หวัดดี อีเด็กสตีนดูด้วยวุฒิทอร์นาเมนต์
เอายิง อุ้ย
ชนะครับ
เอ้ามันเป็นไรอ่ะสะท้อน damage เหรอโอ้โห
โอ้ สะท้อน damage ครับ ผม
มันจะโกงไปไหมเนี่ย
โอ้โกงอะไรคุณผมยิงคุณลดไปครึ่งหลอดอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ผมยิงคุณเองผมยิงคุณผมนี่โดนไปครึ่งหลอดเลย
ไม่เดี๋ยวคุณบอกคุณไม่เจอลูกธนูพิษ
ใช่
ทำไมคุณยิงมาแล้วผมเป็นอ่ะ
นี่ไงผมเดินมาตรงนี้ก็เจอ มันเขตคุณไอซ์รู้สึกว่าจะเป็นเขตที่มีของครับของผมไม่มีอะไรเลย
อ๋อ เอาแล้วผมจะไปต่อยังไงคุณ
ก็จบแล้วครับมันให้ค่ากัน
โอเคก็คุณผู้ชม <sighs> กูนึกว่าแม่งจะเป็นมินิเกมให้โดดดองดองดองนะก็
อ๋อมีนะครับแต่ว่า
ต้อง
part ต่อไปนะครับ
นะ part ต่อไปก็ต้องลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้น้ำยา
เรียกว่าตายไปแบบงงๆ